สวัสดีครับ รายการ The Stylist กลับมาแล้ว หล่อมาก ตอนนี้ทำไปไหว้พระไปเพราะว่า จะใส่ได้ไหม
จะรู้เบื้องหลัง กว่าจะได้ออกมาแต่ละชุด
อายุน้อยร้อยอาชีพ
ชีพเบื้องหน้าคุณภาพหลังม่านคุณธรรม
สวัสดีครับ รายการ The Stylist กลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาทำ Lookbook ให้กับ ผู้เข้าประกวดที่จะไปเป็นตัวแทนประเทศของประเทศไทย เราไปชมกันเลยว่าจะเป็นใคร ไปเลย เข้ามาอยู่ในสตูแล้ว ตอนนี้เรากำลังจัดแสงแล้วก็ทุกคนกำลังแต่งหน้าทำผมกันอยู่นะครับ วันนี้เรามาถ่าย Manhunt Thailand ตัวแทนประเทศของเรานะครับ คือน้องเควินนั่นเอง ไปดูกันเลย ขอล้วงกระเป๋าหล่อๆ สกอตแลนด์
เป็นยังไงพี่พีชุดนี้หล่อไหม
หล่อมาก ตอนนี้ทำไปไหว้พระไปเพราะว่า จะใส่ได้ไหม ดูแพงนะลูกเนี้ย
ใช่
ใช่
I think so มาดาม
เนี่ยรูปสองรูปแรกๆอ่ะได้เลย
รูปนี้เลย จบเลย
เนี่ยตั้งแต่แรกๆไล่มาได้หมดเลย
คือมันเข้าไง
เออ
เออ
มันเป๊ะไง
ไหว้พระมาดีวันนี้
ได้หมดเลย
ไหว้พระมาดี
ต้องยอมรับว่าแบบเขากับ
ใช่แล้วชุดเขาก็ดีด้วย
เขากับ เออ
เออ
เจ็บสะโพกเลยฉีดยา
เออ อันนี้คอลเลคชันอะไรคะ
ทำใหม่หมดฮะ
อันนี้คอลเลคชันอะไรคะเนี่ย
CP
อ๋อ CP
จะออกได้เลย
ใครจะรู้เบื้องหลัง กว่าจะได้ออกมาแต่ละชุดกว่าจะออกมาแต่ละรูป
ผ่านเตาทั้งนั้น
ถอดเสื้อขาวเลย ถอดเอาไว้ก่อน พี่เอกิคือแบบว่าลงมาปุ๊บหล่อลงมาเลยอ่ะแต่งหน้าทำผมลงมาเลยอ่ะ
แล้วใครแต่งอ่ะแม่แต่งเหรอ
พี่แต่งให้
ลา
เห็นไหมหนึ่งคนหลายอาชีพ
เป็นล่ามได้ด้วย
อายุน้อยร้อยอาชีพ
ชีพเบื้องหน้าคุณภาพหลังม่านคุณธรรม
สวัสดีจ้าวันนี้เราวาร์ปมาที่งานที่เควินเขามาประกวดวันสุดท้ายวันนี้เป็น grand final นะครับอยู่ที่ซิตี้พาร์ค อยุธยานะครับมีโรบินสันมีโลตัสด้วยอยู่ที่นี่แล้วก็เราได้รับมอบหมายให้มาดูสไตลิสต์ของทั้งเควินด้วยแล้วก็หนุ่มๆรองทั้ง4ของเควินด้วยวันนี้รองทั้ง4ทั้งหมด4คนเนี่ยจะมาช่วยเชิญรางวัลด้วยฉะนั้นเราไปดูกันเลยไป นี่นะครับคนแรกของเราเรามาเจอน้อง โมเอแนะนำตัวเองหน่อยครับ
โมเอครับ สวัสดีครับโมเอนะครับคุณเทศสารคดี
นี่ วันนี้สวมชุดของพิณพัฒน์นะครับ
ใช่แล้วครับ
เป็นสูทกำมะหยี่นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี่วันนี้หล่อมากชม
สวยมาก โอ้สวยเลยสวยเลย
มาดูคนที่สองกันเลยครับ น้องเจมส์ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับน้องเจมส์แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมเจมส์นะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ Manhunt Thailand 2023 ครับ
ครับวันนี้ใส่ชุดพิณพัฒน์ครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เราเจอกันเป็นไงหล่อไหม
ครับผม ใช่ครับ รู้สึกชอบมากครับ รู้สึก ใส่แล้วดูแบบ หรูหราขึ้นมาทันทีเลยครับ
เราจะพาไปดูหนุ่มอีกคนหนึ่งที่กำลังมาแรงมากๆไปดูกันเลยครับ นี่น้องปอมครับผมสวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับปอมนะครับนายกมลภพแก้วเดียวครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีผลงานถ่ายแบบนะครับ แล้วก็มีซีรีส์เดือนพรางที่จะออนเดือนกันยานี้ครับทางช่องวันครับ
และคนสุดท้ายที่เราจะพามาเจอก็หนุ่มคุ้นหน้าคุ้นตากันไปดูกันเลย
Yo, Peanut Hello guys.
กระดา นะครับอันนี้คือคุณน็อตธีรพัฒน์นะครับวันนี้ใส่ชุดธีรพัฒน์เหมือนเดิมอ่ะ
Yes. Here we are.
แนะนำตัวเองหน่อยสิ
สวัสดีครับ ผมน็อตธีรพัฒน์นะครับ ผม Mister Tourism World ครับ ปี 2023 นะครับผม See guys, that's very nice.
ลูกเป็นฝรั่งลูกชายเป็นฝรั่ง เป็นไงบ้างครับสำหรับงานวันนี้ตั้งแต่ ทำตั้งแต่ lookbook มาจนถึงมาวันงาน วันนี้เราไปเชียร์ เควินดาสมกันเลย แล้วก็ครั้งนี้ขอบคุณนะครับแมนฮันนะครับ ขอบคุณ ทีมแมนฮันทุกคนแล้วก็น้องๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางทีมกล้องช่างแต่งหน้า ช่างทำผมนะครับคุณพีมซูพีมนะครับ แล้วก็น้องแบ็คนะครับที่ทำคอนเทนต์ให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็คุณกุ้งแมนฮันด้วย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือน้องเควินดาสมของเรานะครับ ตัวแทนของประเทศไทยของเรา แล้วมาเจอกันเทปหน้า The Stylist จะไปไหนจะไป Stylist ให้ใคร ทางหน้าเรามาเจอกันนะ บ๊ายบาย
Thailand! Congratulations!
Congratulations!
By Thailand is now becoming the winner of the 22nd edition of Manhunt International this year.
This is a very big surprise. None of us know the result except Roscoe.
Pitnapat เท่านั้น